สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนูไก่อบเต้าเจี้ยวนะครับก็ง่ายๆไม่ต้องใช้เตาอบนะครับใช้กระทะที่บ้านเราธรรมดาเลย เดี๋ยวเราเริ่มดูส่วนผสมดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา ส่วนผสมนะครับก็ง่ายมากวันนี้เดี๋ยวเรามาดูแยกส่วนกันดีกว่าก็เป็นส่วนของการทำไก่อบก่อนก็จะมี น่องไก่ติดสะโพกนะครับ โจ๊กใช้สองชิ้นใหญ่ๆนะครับ เต้าเจี้ยว รากผักชีสามรากนะครับเต้าเจี้ยวประมาณสักสามช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกนะครับสามช้อนโต๊ะถ้าไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายธรรมดาได้นะครับ ซีอิ๊วดำครับผมประมาณสัก สองถึงสาม ช้อนโต๊ะอันนี้แล้วแต่เพราะว่ามันจะช่วยเรื่องสีสันแล้วก็กลิ่นนิดๆหน่อยๆ มาดูในส่วนของน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มพริกเหลืองฉะนั้นส่วนผสมก็จะมีแค่สี่อย่างหลักๆเลยก็เริ่มจากพริกเหลืองนะครับอันนี้โจ๊กปั่นไว้แล้วหรือเพื่อนๆขูดก็ได้นะครับ กระเทียมครับ น้ำตาล แล้วก็อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูนะครับเพราะว่าน้ำจิ้มประเภทนี้มันจะต้องค่อนข้างรสชาติชัดเจนจัดจ้านฉะนั้น จะใช้ของที่มันรสจัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่า น้ำตาลเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเคี่ยวนะครับ นะครับ อันนี้ใส่ไปพร้อมกันได้เลยนะครับก็เป็นเต้าเจี้ยว อ่าตรงนี้เราให้มันละลายสักครู่หนึ่ง นะครับ ใช้ไฟไม่ต้องแรงนะครับช่วงนี้ อ่าพอละลายก็เป็น ซีอิ๊วดำครับ เคี่ยวสักพักหนึ่งให้มันเริ่มมีกลิ่นหอมก่อนนะครับ ซีอิ๊วที่โจ๊กใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานนะครับเพื่อนๆ พอเคี่ยวมาสักพักหนึ่งโจ๊กก็จะเติมน้ำนะครับประมาณสักสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยมิลลิลิตร อันนี้อยู่ที่รูปแบบของกระทะด้วยนะครับพอดีกระทะโจ๊กก้นมันกว้างนิดนึง แล้วก็เร่งไฟครับ เพื่อให้มันเดือด นี่นะฮะ พอน้ำเริ่มเดือดนะครับใส่รากผักชีครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไก่แล้ว แล้วก็ใส่สะโพกไก่นะครับที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปเลย เราจะรอให้มันเดือดแบบเดือดแบบพุดๆๆเนี่ยสักแป๊บหนึ่งก่อนเราก็ตั้งให้เดือดประมาณสัก สี่ถึงห้า นาทีนะครับแล้วก็ลดเป็นไฟกลางๆตุ๋นไปประมาณ สิบห้า นาทีอาจจะมีกลับกลับด้านบ้างนะครับเพราะว่าไก่เนี่ยประมาณสัก สิบห้า นาทีก็จะเริ่มสุกถ้านานกว่านี้เดี๋ยวมันจะหดแล้วก็เนื้อมันจะไม่อร่อยครับ เนี่ยครับพอมันเดือดแบบนี้นะครับ เราก็ลดเป็นไฟกลาง ให้มันพอเดือดนะครับ อ่าประมาณนี้ เสร็จแล้วก็หาฝามาปิด ซึ่งฝาโจ๊กก็ง่ายๆเลยครับฝาซึ้ง เดี๋ยวสิบห้านาทีเรามาเจอกัน อาจจะมีมาช่วงพักมา มากลับไก่นิดนึง ครับประมาณสัก เจ็ดแปด นาทีนะครับเพื่อนๆเราจะมากลับไก่กันหนึ่งครั้ง เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันเริ่มสุกแล้วนะฮะ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เคี่ยวไปอีก เจ็ดแปด นาทีนะครับ รวมๆแล้วก็ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีโดยประมาณนะครับ ถ้าชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ก็อาจจะเกิน สิบห้า นิดนึงแต่ถ้าเพื่อนๆอยากเช็คให้ชัวร์เอาส้อมจิ้มลงไปดูนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่สุก โอเคครับตอนนี้นะครับไก่ยกสุกแล้ว เราพลิกมาดูกัน น้ำมันจะงวดลงไปแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ กลับดีๆนะครับมันจะเละ <laughs> คือพอมันสุกแล้วหนังมันจะค่อนข้างเละนะครับ โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเราไป ทำน้ำจิ้มแล้วก็จัดจานมาทานกันดีกว่า น้ำจิ้มก็ง่ายๆนะครับเริ่มจาก น้ำตาลทรายวันนี้โจ๊กใช้เป็นน้ำตาลทรายที่ไม่ได้ขัดสีนะครับ บางคนเข้าใจผิดว่านี่คือน้ำตาลทรายแดงจริงๆแล้วมันคือน้ำตาลทรายไม่ได้ขัดสีนะครับน้ำตาลทรายแดงเนี่ยจะเป็นอีกแบบนึง แล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับ สองอันนี้เอาไปทำละลายกันก่อน โอเคประมาณหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปผสมกับเจ้ากระเทียม อันนี้พริกเหลืองนะครับ มันจะน้ำจะไม่ใสมากนะครับเพื่อนๆเราสามารถเติมน้ำส้มสายชูหรือว่าถ้ามันเปรี้ยวแล้ว เพื่อนๆไม่อยากได้เปรี้ยวจัดไปกว่านี้ก็สามารถเติมน้ำซุปหรือน้ำเปล่าลงไปได้แต่ส่วนตัวโจ๊กแล้วถ้าโจ๊กทำแล้วทานเลยครับโจ๊กจะใช้น้ำที่เหลือจากการเราที่เรา อ่า อบไก่อะฮะมาใส่นิดนึงมันจะทำให้น้ำจิ้มหอมด้วยอันนี้อันนี้ส่วนตัวนะครับ ใครอยากลองก็ได้เลยเดี๋ยวลองชิมกัน โอเค นี่นะครับโจ๊กจะเหยาะไปนิดนึงให้มันมีกลิ่นหอม เสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจัดจานกันดีกว่าครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมเพื่อนๆหน้าตาออกมาประมาณอย่างนี้ น้ำน้ำจิ้มก็ที่เราตำกันเมื่อกี้นะครับไอ้ที่เราผสมกันเมื่อกี้ โทษที เวลาทานเขาจะทานกับนี่นะครับคะน้า เอาไปลวกแล้วน็อกไว้กับกรอบนะครับเดี๋ยวลองลองมาชิมกันดีกว่ารสชาติประมาณไหน โอเคครับเดี๋ยวลองหั่นก่อนเลยหนึ่งชิ้นโจ๊ก จัดเลย นี่นะครับ เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มดู อืมสุกเนื้อนุ่มกำลังดี เวลาทานกับผักคะน้านะครับ ลวกน้ำน้ำแข็งเนี่ยมันจะกรอบ นี่ครับเพื่อนเนื้อฉ่ำเลย อืม ลองทำมาดูครับ รสมันจะออกหวานเค็ม เขาก็ทานกับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆนะครับเปรี้ยวนำอยู่แล้วน้ำจิ้ม ส่วนผสมต่างๆเนี่ยโจ๊กเขียนให้ใต้คลิปครับเพื่อนๆทำไม่ยากเลยใช้เวลานิดนึง ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องนายโจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆวันนี้โจ๊กต้องไปแล้วครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบายสวัสดีครับ